สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เอนะคะ
นาดาค่ะนาดา
ใครเข้ามาช่องเราครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราจะมาแกะของขวัญ ห้า บาทกันว่ากล่องของขวัญ ห้า บาทมีอะไรบ้าง ใครอยากรู้ว่ามีอะไรไปชมคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ
นาดาค่ะนาวาครับพวกเรา
พวกเราเอทู
เอ ทูเอ็น Channel
เอ็น Channel วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายนี่นะ
สวัสดีครับ
ของขวัญ ห้า บาทนะคะ เรามาดูกันว่ากล่องละ ห้า บาทมันจะมีอะไรมาให้เราดูบ้างนะคะ เราซื้อมาสองแผงนะคะ
Okay.
แผงแผงละ สิบสองอันนะ
สอง
โอเค เริ่มจากหนึ่ง หนึ่งกล่องก่อนของของใครก่อนนาดาดึงออกมาค่ะ
ของลูกค่ะ
ดึงออกมาคนละกล่องก่อนนะคะ
ครับ
อ่ะ ดึง เอ้ยนาวาดึงไม่ออกอันนี้ของนาดานะคะ
นี่นี่
นาดาลองแกะให้เพื่อนๆดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง
นี่นะคะเป็นสี
สีม่วง สีม่วง
อันนี้สีเอ่มสีพู
สีพรุ โอเค
แกะ
แกะค่ะแกะดูนะว่าจะได้อะไรนะคะ
แกะ แกะไม่ออก
แกะเลย
ได้แล้ว
ดูว่าที่เราจ่ายไปห้าบาทเราจะได้คุ้มค่ากับที่เราได้กลับมาหรือเปล่านะ
นี่ นี่ถูก ถูกนะคะแกะ
อ่า นี่นะคะ ของนาดากล่องแรก อ่า เปิดดูค่ะ เปิดดู
หนึ่งสองสามว้าวได้แบงค์
โอ้ได้แบงค์พัน
นี่แบงค์ปลอมนะคะ
<laughs> แต่เป็นแบงค์ปลอมนะ เป็นแบงค์กาโม่ อ๋อได้แว่นตาใส่ค่ะ
ได้แว่นตา
เย้
พี่ลูกมองไม่ค่อยเห็นทุกอย่างมันสีเหลืองไปหมดนะคะ
อ่านี่ของนาดานะคะ ของนาดาอันแรกเป็น เป็นแบงค์
น่า แบงค์กาโม่
เป็นแบงค์กาโม่นะ แบงค์ปลอมกับแว่นอันนี้นะคะ
กับแว่น
นี่ห้าบาทนะ คุ้มไหม ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม
คุ้มมาก
คุ้มไหม อันนี้ห้าบาท อ่า อันแรกนะคะ วางไว้ อ่า วางไว้บนกล่อง อ่า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวรอนาวาแป๊บนึงนะ
โอ้ได้แว่น
นาวาเขากำลังเกิดอยู่นะคะ
นี่ได้แว่น
อุ้ยได้แว่นเหมือนกันเลย
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อะไรอีกอะไรอีก โอ
ดอกโอ้
แบงก์กาโม่เหมือนกัน แบงก์กาโม่เหมือนกันเลยของนาวาเป็นสีฟ้าใส่ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อย อ่า ของนาวาเป็นสีฟ้า
ตอง
โอ้อย่างเท่โอ้
ตอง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 
ของนาดาเป็นสีเหลือง อ่าใส่ค่ะ อ่าเอานาวาใส่พร้อมนาดาเลยครับเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปไปให้
ตอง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 
โอ้โห อย่างเท่ อ่ะเดี๋ยวขอไปถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง กล่องที่สองนะคะ ของนาดาดึง
หนึ่ง หนึ่ง
จึ๊บสีชมพู ของนาวาเป็นงูอ่า
นี่นะเป็นของเฟล ผู้
เอาเลยค่ะ
แกะเลย
แกะเลยกล่องที่สองนะ
นี่เราต้องแกะแบบละเอียด
คุณแม่ว่ามันเป็นแว่นเหมือนกันหมดทุกอันเลยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อ่ะลองดูว่าเราซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ อัน เราจะได้แว่น ยี่สิบสี่ อันเลยหรือเปล่านะคะ
ถ้ามองเบาเหมือนมีทองเลยอะ
มันมีทองนะนาดาบอกจะมีทอง
มีทองหรือเปล่า หนูเคยแกะได้ทอง ได้ทอง
อ่านาดาเขาได้ทองและทองเก๊
ได้ฟอง
โอ้ย นาฬิกา
นาฬิกา
เอามีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
มีอะไรก็ไม่รู้
โหของวามีอะไร
มีอะไรอีกมีอะไร
แบงค์
อ้า
แบงค์กาโม
อ่าของนาดานะคะของนาดามีแบงค์
ของวามีที่ผูอ่ะ
อ่าของนาดากล่องที่สองมีแบงก์กาโมกับอะไรคะ
กับนาฬิกาเข็มทิศนะคะเข็มทิศ
นาฬิกาลองใส่นาฬิกาสิ อ่านาฬิกานะในนาฬิกา
คุณแม่คะวันนี้อะไรอ่ะ
อ่าของนาวานะคะเป็นเป็นลูกเป็นลูกโยนเคยเล่นไหมเด็กๆเคยเล่นไหมนี่
ไม่เคย
นี่คือเป็นลูกโยนพอโยน
คุณแม่ใส่ให้หน่อย
อ่ะแป๊บหนึ่งค่ะคือของนาวากล่องที่สองเป็นลูกโยนนะคือถ้าโยนขึ้นไปปุ๊บ
อืม
อ่ามันก็จะเด้งอย่างนี้อ่า
แบง แบงกาโม แบงกาโม
อ่าของนาวาเป็นลูกโยนกับแบงกาโมนะคะของนาดาเป็นนาฬิกา
นาฬิกาทิศ
นี่นาดาใส่แล้วใส่ได้เปล่าก็ไม่รู้
ใส่ได้
อ่า
ตัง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 
นาวาไปเล่นแล้วนะนาวาไปเล่นลูกโยนแล้วนะคะนี่นาฬิกาเขาเป็นเหมือนเข็มทิศอย่างนี้นะห้าบาทอ่า
ดอกไม้
ของที่สามนะคะอ่าของนาดาเป็นสีม่วงของนาวาเป็นดอกไม้
นี่อุ้ย
อ่าลองดูลองดูนะคะว่าจะได้อะไรนะ
มันจะได้อะไรมันจะได้อะไรอยากได้
เราเสียไปร้อยยี่สิบบาทเราจะได้อะไร
ว้า
ว้าว
ว
ของนาดาเป็นนาฬิกาสีเขียวนะคะนี่ขอดูใกล้ๆนี่
โอ้โห ไม่ได้นาฬิกาเลย
ไม่ใช่นาฬิกาหรอกก็เป็นเหมือนคือของเล่นเด็กอะไรมันเป็นลูกเหล็กอยู่ข้างในนะแล้วก็กิ้งได้นะคะอันนี้กล่องที่สามมีแว่นกาโม่อีกแล้วแขน
มีแบงค์กาโม
โอ้ยวิ่งตา
สั่นตลอด ของนาดาเป็นแว่นของนาวาเป็นแว่นตานะคะเขาขยายใส่นี่ค่ะ
กับ
แบงกาโม
แบงกา
อานาวามาให้นาดากล่องที่สามเป็นนาฬิกา
เราไม่ได้ซ้ำกันเลยอ่ะ
ของเด็กนะแล้วก็แบงกาโมอ่ะของนาวา
ไม่เคยซ้ำกันเลยอะ
เอามาให้คุณแม่ครับของนาวาก็เป็นกล่องที่สามเป็นแว่นสีฟ้า
นาฬิกา เอ้ยไม่ใช่
กับแบงกาโมนะคะที่สี่นะ
โอเค แกะเราจะแกะ
ดึงค่ะอ่าโอ้ยกระเด็น อ่านาดาได้อะไรคะ
ได้เบกาโม
แบงกาโมอีกแล้วแว่นตานี่ของนาดาเป็นแว่นตานะคะ
แว่นตา
สีฟ้าส้มแล้วก็แบงกาโมเหมือนเดิมนะของที่สี่ของนาดาเดี๋ยวรอของนาวาแป๊บหนึ่งแว่นตาแน่ๆคุณแม่ว่า
มันตาทุกอันเลยอะค่ะ
ถ้าเป็นแว่นตาทุกอันนี้เราจะต้องใส่แว่นตาทั้งหมดประมาณยี่สิบอันนะคะเราใส่ได้ทั้งเดือนเลย
Okay.
อ่านาวาแกะครับ
แกะเลย
แกะเลยแกะเลยแกะ
แกะ
อ้าว
เลย อ้าว
ที่ระบายสี
อ๋ออันนี้นะคะของนาวากล่องที่สี่เป็นเหมือนอันนี้เด็กๆน้องๆเคยเล่นไหมเขาอ่ะอ่ะที่ขูดสีอันนี้
ที่ขุดสีดำ
เอ๊
เรา
เบนกาโม
อ่ะเราจะเอาไม้อ่ะมาขูดได้นะคะ
นี่นะว่าที่ขุดสี
กาโม
อ่ะของนาวาได้เป็นที่ขูดสีอันนี้นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะให้ไม้เรามาเหมือนไม้จิ้มฟันแล้วเราจะขูดสีได้ขูดเนี่ยอ่ะคุณแม่จะขูดให้ดูก่อนเนี่ยขูดแล้วมันก็จะออก มันก็จะเป็นรูปร่างเป็นสีเห็นไหมเอออันนี้โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเคนะคะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
Okay.
จะลองดู
เพื่อเราจะเล่นอ่า
แล้ว
อ่ากล่องที่ห้านะ เราได้ของก็หลากหลายอยู่นะคะได้อยู่ห้าบาทเราก็ได้ลุ้นนิดนึง
เออ
ของที่ห้ามา
เออ แกไม่ออก
ใช้แรงใช้แรงในการดึงเยอะมาก
ไม่อ่ะ
โอ้ ยโอ้ยของนาวากระเด็นเลยอะ ดึงแรงมากกระเด็น
ดึงพอดึง
เออดึงแรงมาก นาดาขำเลย อ่า ต่อไปกล่องที่ห้าค่ะ เปิด จึง
ได้ ดึง แบงกาโม
แบงกาโมแบงกาโมเหมือนกันนาฬิกาเขียวเหมือนเดิม
แบงกาโม นาฬิกาพีอีกแล้ว
นาฬิกาเขียว
แม่คะ
อ่า ของนาวา อ่าของนาดาก่อน นาดาเป็นนาฬิกาเขียวนะคะนาฬิกา
แว่นอีกแล้ว
นาฬิกากับแบงค์พันของนาวาเป็น
คุณแม่คะส้ม
ส้มเขียวเหมือนกันเลยอ่ะนาวาให้คุณแม่ก่อนให้คุณแม่ก่อน ของนาวาเป็น เป็น อ่านาวาเป็นแว่นตาอีกแล้วกับแบงกาโมนะอ่า
เอา คุณแม่คะเอาไปวางจากตรงนี้แล้วครับ
เดี๋ยวเราเอาเก็บกล่องต่อไปกันเลยค่ะ นะคะกล่องที่หกเหมือนเดิมเลย นาฬิกา
แล้วก็แบงกาโม
นาฬิกา นาฬิกามีก้อนหินอยู่ข้างในต้องให้กลิ้งกลิ้งนะ
คุณแม่คะแบงกาโม
แล้วก็ของนาวาเป็นนาฬิกาไอเป็นแว่นตา ของนาวาเป็นแว่นตา
แบงกาโม
สีแดงกับ
แบงกาโมเอาแบงกาโม
แบงกาโมอ่า ต่อไปเป็นกล่องที่เจ็ดนะคะ
แบง กาโม ได้แบงกาโม
อ่าของนาดาเป็นแบงกาโมนะคะกล่องที่เจ็ด
อะไรอะอะไรอะ
แบงกาโมกับอะไร
ผิด
อ้าว ลุ้นลุ้น
แบงกาโมกับแบง
นาฬิกาอีกแล้ว <laughs> นาวาเริ่มนาวาเริ่มเริ่มเสีย
แบงกาโมกับแบง
self นะคะของนาดาเป็นนาฬิกาเหลือง
แบงกาโมกับแบง
กับแบงกาโม ของนาวาเป็นแว่นตา อันนี้เราใส่ทั้งเดือนแน่ๆ แว่นตากับแบงกาโมนะคะ ต่อไปเป็นกล่องที่แปดค่ะ
แบงกาโม
อ่า ของนาวาเป็นแบงกาโมกับแว่นตา <laughs> ของนาวาเป็นแบงกาโมกับแว่นตานะคะ
กับแบ ง
กล่องที่แปด
เห็นไหมมัน
ของนาวามีแต่มีแว่นตามาห้า อันอันที่หกแล้วนะ ของนาวามีแว่นตามาหกอันละ
แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่แว่นตา
อ่า ของนาดาก็แว่นตานะคะ แว่นตาเหมือนกันเลย
ไม่ได้ขาย
นี่คือเราได้แว่น คือเราอะแกะมาคนละแปดแล้วนะคะ เราได้แว่นตาฝั่งนาวาเนี่ยคือหก ของนาดาแว่นตาคือสามนะคะ แล้วก็นาฬิกาโอ้เยอะมากคือห้านะ
นี่
กล่องที่เก้า
หนึ่งสองได้ได้เอามา
อ่า ว้า ของนาดานะคะ มีแบงกาโมกับอันนี้เป็นตัวลอกๆเหมือนของนาดาวันเมื่อกี้เลยอ่าเหมือนกันเลย
ตาดาเหมือนกันเลย
ใช่ ของนาวาเป็นอะไรครับ
เดี๋ยว
เป็นแว่นตาเหมือนเดิมกับแบงกาโม ต่อไปเป็นกล่องที่สิบค่ะ อ่ากล่องที่สิบแล้วนะ เหลืออีกสองกล่องนะคะ เราซื้อมาคนละสิบสองกล่อง
เปิดเปิด
โอ้ย อ้าว นาฬิกาอีกแล้ว ของนาดานาฬิกานะคะ แล้วก็แบงค์
กาโม
แบงกาโม ของนาดากล่องที่สิบเป็นนาฬิกาแล้วก็แบงกาโมค่ะ
ของว่าแว่นกับไอ้นี่แบงกาโม
อ่าของนาวาเป็น
แว่นกับแบง
แว่นตากับแบงกาโม อ่า ต่อไปกล่องที่สิบเอ็ดค่ะ ว้าย
กระเด็น
นาวาแกะแรงมากนะกระเด็น
กระเด็นโดนแขน
กล่องที่สิบเอ็ดดูนะว่าได้อะไรนะคะ
ค่ะ
อ่าของนาวาเป็นแว่นตา
กับแบงกาโม
แว่นตา ของนาวาแว่นตาของนาดาแว่นตา
คุณแม่ครับเรารู้แล้วว่าเป็นอะไรแบงกาโม
แล้วก็เบงกาโมเหมือนเดิมนะคะ เหลือสุดท้ายแล้วนะคะ นี่สุดท้ายแล้วนะ ของแต่ละแผงสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะดูว่าสุดท้ายเราจะได้อะไรนะคะ
ได้นาฬิกาชัวร์
เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ แล้วก็ของบาจะได้ได้แบงกาโมกับ
ๆเออ
เอ่อ นาฬิกาไม่ใช่แว่นตา
อันนี้น่าจะเป็นแว่นตานะคะ
อ่า
ถ้าหนูเดา น่าจะเป็นแว่นตา
นาฬิกา
อ่าของนาวาเป็นเหมือนเดิมเลยของนาวาคือ
แว่นตากับ
แว่นตากับ
แบงก
แบงกาโมนะคะ ของนาวากล่องที่สิบสอง อ่า ของนาดากล่องที่สิบสองเป็น
ที่ขูด
เป็นที่ขูดสีนะคะ แล้วก็แบงกาโมนะ เราแกะครบสิบสองกล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่ามีอะไรกันบ้างนะสิบสองกล่องแล้วนะ อันนี้คือของฝั่งนาดานะคะ คนละสิบสองกล่อง คือนาดาเขาจะมีนาฬิกาหกอัน นี่ แล้วก็เป็นแว่นตาสี่นะคะ แล้วก็เป็นที่ขูดสีสอง ของฝั่งนาวานะคะ คนละสิบสองอันใช่ไหม ของนาวาเป็นแว่นตาสิบอันนะ คือเยอะมาก แว่นตาสิบอัน แล้วก็ดีที่โยนที่โยนเด้งหนึ่งอัน แล้วก็ที่ขูดสีหนึ่งอัน ก็คือ ก็คือทุกอันเนี่ยจะมีแบงก์กาโมเป็นแบงค์พันให้นะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ของขวัญกล่องของขวัญห้าบาทของเรานะ เดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยเราจะไปดู ไปทำคลิปกล่องของขวัญสิบบาทกันว่าแต่ละกล่องจะคุ้มค่ากับที่เราที่เราซื้อมาหรือเปล่านะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ใครชอบคลิปเราก็อย่าลืม
กดไล
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา ย
นะคะตัวขูดสีที่นาดาได้เนี่ยเขาจะขูดสีข้างหน้าได้ใช่ไหมแล้วก็พอด้านหลังก็แนวระบายสีได้นะคะ ของนาวาเนี่ยเป็นที่เป็นตัวขูดสีก็เหมือนกันนะ ก็คือข้างหน้าจะเป็นตัวขูดสี ข้างหลังเป็นภาพสามมิตินะคะ